โอ้โห
ตอนทำทำตั้งนาน ไม่มาถ่าย ดูมาถ่ายตอนเสร็จแล้ว
เสร็จละ
ต้มส้นตีน แดกส้นตีนนะมึงอะ
เงี้ยว
ตอนทำเป็นชั่วโมงไม่มาถ่ายเนี่ย ต้มส้นตีนกับทอดปลาทู ไป
ข้าวสุกละ
ดูข้าวดิ ถ่ายดูในหม้อข้าวดิไป ถูกยัง
อ๋อสุกแล้ว
นี่นี่
โอ้ ฝีมือพ่อครัว คนเดียวเลยวันนี้เข้าครัว
เฮ้ย
คนเดียวเลย